มาแล้วได้ปลามากี่ตัวจ้าพ่อมหาจำเริญ
โอ้โหนี่ดูสิ
โอ้โหได้หน่อไม้มาด้วย
ได้ หน่อไม้ด้วยหน่อ
โอ้พี่เรือนกำลังคิดอยู่
ผักสะเดา
ว่าอยากได้หน่อไม้สักหน่อหนึ่งเออ
เหรอโอ้โห
ได้มาจริงๆไหนดูสิปลาได้มากี่ตัว
ได้ปลาบูมาตัวหนึ่ง
โอ้โห
แล้วก็
ใสใสเบิง
ปลา ปลาบูปล่อย ปลาบูเล็กเอามาปล่อย
เปิดยังไงเนี่ย โอ้โหได้ปลามาเต็มตะข้องเลย ใช้เวทมนต์มาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ฮะ ได้ลงมือจับกับเขาเปล่าฮะหรือใช้เวทมนต์ <laughs> พอสั่งทอง
นั่งเป็นกำลังใจ
อ๋อ <laughs> ดีมาก <laughs> โอเคยันนี้ทำอะไรกินเอ่ยนี่นี่ไปหาพี่เรือน
ปลาเรือน ปลาเรือนได้มาแล้ว หน่อไม้หนึ่งหน่อ สะเดา แล้วก็ปลา
หน่อไม้ที่พี่เรือนอยากได้มาแล้ว
เราต้อง เทก่อนเพราะว่ามีปลาปลา
เอามาดูสิโอ้โหมันจะรอดไหมล่ะ
ปลาบู
ปลาอะไรได้ปลาอะไรมา
มีปลาบูด้วย
ปลาบูเล็ก
ดูได้ถังแก๊สระเบิดไอ้ถังดับเพลิงระเบิดในราชวินิต ตายหนึ่ง
มีหอยด้วย
โอ้โห
ถังไอ้นี่ถังดับเพลิงระเบิด
โอ้โห ตายละมั้งปลาบูอ่ะ
ตายเปล่าหมูไม่ตายปล่อยเลย
ต้องอดทนอยู่นะ
หมูตายยาก
กับปลาปลาหมู ไอ้ปลา
ไม่รอดมั้ง
ปลาหมู
ตายแล้วปลาหมูปลาเหมอ
<laughs> แข็งแล้ว
หมูตายเปล่า
เออยังดิ้นกระเดวกระเดวกระเดวอยู่
ปลาบูอ่ะ
โอเคกลับมาด้วยความปลอดภัย <laughs> พร้อมปลา
แต่ไอ้บูอ่ะ
เนี่ยปลาบู
โดยไม่ได้ไปจับกับเขานะคะ
<laughs>
<laughs>
ไปนั่งเป็นกำลังใจ
อ๋อนั่งเป็นกำลังใจแล้วก็ได้ปลามาโอเค
ปลาบูรอดใช่ไหม
แล้วเขาก็แบ่งให้